แต่ว่าโอนให้
โอ้ยน่ากิน เขาบอกว่าน่ากิน ถ้าอร่อยเดี๋ยวเอาไปฝากนั่นทีนี้มาม่ารสกีจะเต็มบ้านแล้วนะ
อร่อยนะ ปกติชอบกิน
มันมีกี่รส
เห็นอยู่รสเดียว ปกติชอบกินนิชินเพราะว่าเส้นอร่อย
ที่ชอบกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
ชอบไม่รู้
แล้วเราจะต้องทำแบบ เส้นเกือบแข็งอะ
เออ
คือชอบเป็นคนชอบกินอะไรแข็งๆมาก แบบ ขนมปังร้านเนี้ยที่บอกบอกแซนด์วิชอร่อยเพราะมันจังหวะกัดแล้วมันแบบมันกรอบแล้วมันยังเหนียวเหนียวอยู่อะ
เออ
ไอ้พวกขนมปังฝรั่งเศสอะไรเงี้ย ตอนเรียนคือชอบซื้อมาเคี้ยวเล่น ซื้อเป็นอันละกินเหมือนกัน อืมอืมอืมพรีเซนเตอร์มาม่ารสกี นี่เขาบอกว่า บอลเบฟไม่เอาไม่กิน เพิ่งกินไอ้นี่ที่โรงแรมไปเยอะแล้วเพิ่งกินทั้งบะหมี่แห้ง แล้วก็กิน บันบันเป็ด บันเป็ด พรุ่งนี้ไปไปไหนไปไหนนครนายก
ไม่ใช่พรุ่งนี้
วันมะรืนวันจันทร์นครนายกแล้วก็เดี๋ยวมีต่อปะมา
ต่อ
ไปกรุงเทพสระบุรี
สองวัน
เออก็กรุงเทพสระบุรีอะค่ะด้วยกัน นี่เขาเป็นเพียงคนเดียวนะที่ได้ร่วมงานกับ เอ็ม จี ไอ อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ บอกน้องเข้ามา
M เอ็ม จี พี คนอื่นคือไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีมีน้องคนเดียว
เพราะเหรอ คือสงสัยอยู่ว่าเป็นงานเดินแบบ
อืม
คือให้ไปดูหรือให้ไปเดิน
นั่นแหละแต่เขาคงจะแจ้งแต่พี่น่าจะเดิน
เออ
หรือถ้ารับสองบทบาทก็คือ เอ็ม จี ไอ เดินเสร็จแล้วก็ลงมานั่งดูอีกทีหนึ่งในบทของ เอ็ม จี พี <laughs> ฟิลเมื่อวานที่ขึ้นสองรอบอะ อยากรู้มากเลยว่าขนมปังของเขาซื้อที่ไหน หรือว่าจะเป็นของร้านเขาเองวะที่ทำ น้องเคยไปฝั่งพวกฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย ยุโรปอะ
เคยไปแค่ รัสเซีย กับลัตเวีย
เออ นี่เคยไปรัสเซีย
ไม่ชอบไปลัตเวีย
อ๋อ
แต่รัสเซีย
เฮ้ยรัสเซียเซียรัสเซียไม่เคยไปไปเยอรมันตอนนั้น แต่ถ้าเที่ยวแล้วแบบว่าไปฝั่งยุโรปมันจะคนละมูดกันเลยเนาะ
ใช่
ชอบปะ
ชอบเอเชียมากกว่า คือไปเที่ยวฝั่งนู้นนะมันดูแบบว่าสงบสงบและเป็นการเที่ยวที่แบบมันเหมือนมันเป็นชีวิตคนละสไตล์กับเราอ่ะ
เออ เออ ใช่เราชอบผู้คน
คือตอบแบบไม่ดัดจริตเลยชอบประเทศใกล้ๆมากกว่า
เออ ไม่เว้ยเราหนักสนุกชอบคน
เออเออ
ไม่ได้ชอบธรรมชาติอ่ะคือไปสมมติอ่ะอุ้มเป็นคนแบบว่าสมมติถ้าไปเที่ยวนะ
เออ
ไปธรรมชาติได้วันหนึ่งแต่วันที่เหลือขอผู้คน
เออ
ขอสถานที่ขอแบบคนพลุกพล่านชอบดูคน
ขอพลุกพล่านแออัดช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบดูผู้คน นั่งโง่ๆก็ได้แต่ว่าต้องมีคนเดินผ่าน
เยอะ
เออ สนุกละ ได้ไปดูผู้คนอะ happy แต่ว่าต้องแต่ก็มีได้นะธรรมชาติแต่วันเดียวพออย่างมากสอง สงบมากไม่ได้มันรู้สึกเหงา <laughs> มันเหงาอะ ขอบคุณค่ะพี่เค Love you guys ไปด้วยนะฮะ
ๆไปด้วยนะคือ
จัดทริปทอดพระป่า <laughs> Hello พี่เคอาจจะอยากดูหมอพี่เคหมดไปเท่าไหร่แล้ว
ใคร
พี่เค พี่เคคือคนที่ข้าหลอกเขาดูหมอเขาโดนไปเยอะอยู่
เทไหน เออ พอเริ่มกินแล้วมันเหมือนเครื่องเริ่มติดละ มองหาอย่างอื่นกินต่อ
<laughs> หิวมาล่าขึ้นเครื่องหรือยังเขายังไม่เรียกเลยอ่ะ แล้วฝนตกด้วยจังหวะนี้แอบลุ้นดีเลย์อยู่ ยัมมี่
มีเลยอยู่แล้ว
เออเนาะ
แค่นี้ก็เลยแล้ว
ฉ่ำเลยทีเนี้ยเพลิน ออกแนวเออที่เขาบอกว่าวันวันที่ข้าบินกลับอะเมื่อวานอะแล้วข้าใส่เสื้อตัวนั้นอะ หนาวจะตายห่าอยู่แล้วอะคือข้าชินกับสนามบินที่เวียดนามคือร้อน สนามบินที่เวียดนามเนี่ย แอร์แอร์ร้อนมาก
เออ
ทุก airport เลยแล้วก็ชินใช่ปะแล้วพอมาเนี่ย ใส่ มั่นใจว่ายังไงก็ ร้อนแน่นอน หนาวทำทำยังไงทำอะไรไม่ได้อะไม่มีอะไรใส่แล้วอะ
ที่ไทยแลนด์
ชีวิตเปล่าเปลี่ยว กรุงเทพเหมือนฝนกำลังจะตกอะมันน่าจะกำลังไล่ไปจากทางใต้นะคะ
มันตกทุกวันอะ
เบฟไมควีนเขินไหมไม่หรอกปกติเขาก็พูดนะฮะ
เขินทำไม
ฮะ
เขินทำไม
เออเขินทำไม
จะให้เขียนว่าอะไร อีอุ้ม <laughs> แล้วก็แท็ก อย่างเงี้ย
เลวมากนะ คนเรา คนเลว คุณพี่คนนี้เท่อุ๊ยรองเท้าเท่มากไม่เคยเห็นไปแล้วเมื่อกี้จอแดนรุ่นอะไรไม่รู้
หยุดเลยอีอุ้ม
ฮะ
หยุดเขาบอกหยุดไม่ยกตัวอย่างเฉยว่า
ช็อตจะไม่ละเออจริง ก็จริง
อะไร
สดอะไรว่าไปน้อง ฝันสลาย <laughs> ดับฝันสาววาย ทำไมถึงต้องเป็นคำว่าวาย รู้ที่มาที่ไปปะ
ไม่รู้อะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือน ไม่เข้าใจ
คนแบบ
ยูริอ๋อ
ของเรามันเรียกว่ายูริ
อ่าแล้วของอีกอันหนึ่งเออก็วาย
วายก็คือผู้ชายไง
อ๋อวาย
เออ
แปลว่าผู้ชายเหรอ
ชายชายอะเรียกว่า
อ๋อวาย
หนังวายแต่ผู้หญิงเรียกยูริ
ยู แต่ภาพรวมก็คือเป็นซีรีส์วายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่เหมือนเราเป็นยูริ
เออ
อ้าวแล้วทำไมของผู้หญิงใช้ภาษาญี่ปุ่น
มันอาจจะมีต้นกำเนิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดา
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ยูริกับ
นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องราวมากมายขนาดนั้นครับ
กับยาโอย
ซีรีส์วายสักเรื่องยังไม่เคยดูเลยในชีวิตอะ
อะไรนะ ขอนึกก่อน นี่เคยดูแค่
ไม่อินไม่อิน
ดูไอ้ มันก็ไม่ได้เรียกว่าซีรีส์วายปะเป็นตอน
อันไหน
หัวใจฉุกเฉินอะไม่ได้ยาก
อันนั้นไม่เชิง
แต่ว่าแต่ว่าดูตอนที่บิวพีพีบิวกินอะ
มันมีแบบ อันนั้นไม่เรียกว่าหนังวายซะทีเดียวมัน มันเป็นแบบคู่หลักก็เป็นผู้ชายผู้หญิงนะมันหลากหลายอะ
เออ ถ้าถ้าอย่างไงก็แปลว่าไม่เคยดู อ๋อเคยดู
เรื่องอะไร
เคยดูหญิง
เรื่องอะไร เรื่องอะไร อ๋อ เออแล้วก็เคยดู
อืมอันนั้นน่ะเคยดู
หนังวายเรื่องแรกของประเทศไทยคือ รักแห่งสยาม
นี่นี่ไม่เคยดูรักแห่งสยามแต่ชอบเพลงรักแห่งสยามฝันหวานไอจูบอ่ะ
เออ
อืม
ใช่ป่ะที่มาริโอเล่นอ่ะ
ใช่
เออ
Girl Love มีเรื่องไหนที่สนุกไม่ไม่รู้ไม่เคยดูของผู้ชายเนี่ยไม่เคยดู
ผู้ชายก็ไม่เคยผู้หญิงก็ไม่เคย
ไม่ อันนั้นก็ไม่เคยดูหรอกที่บอก
ไม่เคยไม่ดึงดูดเลยไม่อยู่ใน target หมายถึงว่าเห็นแล้วมันไม่ได้อยากดูก็ไม่ดู
อืม แต่อันนั้นดูเพราะว่าเพื่อนเปิดดูก็เลยนั่งดูกับมันด้วยแต่ของคุณชาลอตก็ดูเป็นตอนๆอยู่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนกัน
นี่ดูแค่ตอนเดียวว่าตอนที่วันเข้าไปนั่งในโรงอ่ะ
อืมตอนนั้นนี่ยังไอ้นี่อยู่นะยังเป็น feel เขินคุณชาลอตอยู่เฮ้ยเมื่อก่อนฉันชอบนางนะอืมพอหลังๆกูอยากต่อยละสาม hour เออไลฟ์มาราธอนอยู่นะ feel คนเหงาขอบคุณครับมีนาแกเล่นซีรีส์วายสองเรื่องเหรอ
ใคร
มีคนบอก
เออก็เนี่ยเล่นสองเรื่อง
เหรอ สองเรื่องเลยเหรอ
เออ
เล่นอะไรบ้างนะ
เล่นไบมีกับอีกอันหนึ่ง Rose in the House
โรซิตาเฮา
ก็มีผู้ชายมากมายก่ายกอง
เออ
ที่อยู่ร่วมกับเด็กซีรีส์วายมาเยอะ
เออแล้วน้องก็คือเล่นอยู่กับพวกเขาอย่างเงี้ยเหรอแล้ว
อืม
แล้วน้องเล่นเป็นอะไรตัวแปร
เล่นตัวแบบสร้างปัญหาบ้างอะไรบ้างตัวไร้สาระบ้างตัวปัญญาอ่อนบ้าง
ตัวชนวนเหรอ